สวัสดีครับพบกับร้านวันดีโสธรนะครับวันนี้ผมนำพระหลวงพ่อโสธรรุ่นสร้างโรงพยาบาลนะครับพุทธาภิเษกที่วัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับวันที่ 23 เมษายนนะครับ 2561 รายละเอียดของพระรุ่นนี้นะครับพอดีผมไปตามไล่หาเบอร์ชัวร์นะครับ ให้ดูตรงนี้แล้วกันครับ โอเคนี่นะครับข้อ 2.2 และข้อ 2.3 นะครับเมื่อกี้ที่ผมนำให้ดู 2.2 คือ3กษัตริย์ 2.3 คือเนื้อเงินคราวนี้มาดูรายละเอียดนิดนึงครับผมให้ดูราคาในการจองนะครับเมื่อปี 61 นะครับถ้าข้อ 2.2 เนื้อ3กษัตริย์เนี่ยราคาจองอยู่ที่ 2,599 บาทถ้าข้อ 2.3 เนี่ยเป็นเนื้อเงินนะครับราคาจองอยู่ที่ 1,599 บาทนะครับคราวนี้ผมต้องบอกว่าพระสององค์เนี่ยนะครับ ที่ผมได้มาเนี่ยมาจากการที่ว่าเขานำพระมา ตีใช้หนี้เนาะ ผมก็ได้ 80 ปีมาองค์นึงแล้วก็พระอื่นเนี่ยคือเป็นพระไม่มีราคานะครับก็คือตอนเนี้ยว่าง่ายๆ เมื่อกี้ที่บอกว่าราคาจอง 2,599 กับ 1,599 เนี่ยตอนเนี้ยถ้าตีแล้วเนี่ยทุนของผมเนี่ยเหลือประมาณ 2,000 บาทผมเลยตีทุนต่ำกว่าราคาจองก็คือตีว่าองค์ละพันคราวนี้มาให้ดูความสวยก่อนนะครับอันนี้ตีทุนก่อนนะเดี๋ยวขายว่ากันอีกเรื่องนะครับให้ดูความสวยก่อนว่าจะเปิดให้เช่าเท่าไหร่แต่ต่ำกว่าราคาจองแน่นอนนี่ตัดให้ดูนะครับ ตัดออกจากซีนเดิมเลยนะ โอเคนี่เลขนะครับมี number อยู่ด้านหลังเรามาดูเนื้อสามกษัตริย์ก่อนครับว่าความสวยเป็นยังไงบ้างนะครับเราลองมาซูมดูนิดนึงครับ ความสวยก็จะประมาณนี้นะครับ ความสวยประมาณนี้นะครับด้านหน้าอันนี้เนื้อสามกษัตริย์นะครับก็คือเนื้อเงินชุบสามกษัตริย์นั่นแหละด้านหลังเป็นตาของสมเด็จพระสังฆราชนะครับด้านหลังนี้ตาสมเด็จพระสังฆราชนะครับตาประจำพระองค์ก็คือประมาณนี้นะครับอยู่ด้านหลัง ครับอันนี้คือเนื้อสามกษัตริย์ต่อมาเรามาลองดูเนื้อเงินนะครับเดี๋ยวลองแกะให้ดูนิดนึง ซีนเดิมนะครับดูนะครับ เลขทุกอย่างอยู่เดิมนะครับซีนเดิม ผมขออนุญาตแกะนิดนึงนะครับ มาดูเนื้อเงินครับแม่ความสวยใช้ได้นะครับนี่เห็นไหม ความสวยใช้ได้ครับ รายละเอียดใช้ได้ครับด้านหลังเป็นตาสมเด็จพระสังฆราชนะครับแล้วก็ลงด้วยพ.ศ. 2561เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม เมื่อกี้พูดราคาไปแล้ว 2,599 คือ 2,600 นะครับสำหรับเนื้อสามกษัตริย์ใช่ไหมครับแล้วก็เนื้อเงินราคาจองตอนนั้นนะครับ 1,599 ก็ตีไว้ 1,600 นะครับตอนนี้อย่างที่ผมบอกแหละ ผมได้ทุนคืนแล้วตอนนี้ทุนผมขาดอยู่ 2,000 ในการที่เขาตีใช้หนี้ นะครับ ผมขอตีเป็นว่าทุนผมองค์ละพันนะครับผมเปิดนะครับ องค์ที่เป็นสามกษัตริย์เนี่ยนะครับต่ำกว่าราคาจอง 2,599 ผมเปิดที่ 1,800 บาทนะครับเนื้อเงินราคาจอง 1,599 ผมเปิดที่ 1,300 บาทนะครับมีค่าจัดส่ง60 บาทต่ำกว่าราคาจองนะครับต่ำกว่าราคาจองมีค่าจัดส่ง60 บาทมีแค่คู่เดียวมีแค่คู่เดียวเท่านี้นะครับต่ำกว่าราคาจอง ถ้าใครสนใจปิดนะครับ inbox มาได้นะครับองค์ที่เป็นสามกษัตริย์เนี่ยนะครับกับองค์ที่เป็นเนื้อเงินถ้าแยกกันนะครับขอคิดค่าจัดส่ง60 บาทแต่ถ้าเหมา2องค์เลยเนี่ยนะครับผมไม่คิดค่าจัดส่งจัดส่งให้ฟรีนะครับขอบคุณที่ติดตามร้านวันดีโสธรวันนี้สวัสดีครับ